Study yesterday. Zoom in เนาะอันนี้เขาจะบอกบอกไปแล้วว่า เราจะใช้เมื่อไรทวนจากที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า gerund and infinitive use gerund after preposition เราจะใช้หลังจากที่เป็น preposition preposition ได้แก่อะไรบ้างอ่าที่แบบกลัวหนูสับสนก็คือคำว่า to นะอย่างเช่นอ่าเวลาเราตั้งหน้าตั้งตาคอยอะไร เราใช้ I look forward to hearing from you อย่างเงี้ยนะคือมันเป็นว่าอะไรสักอย่าง แต่ว่าถ้า to infinitive นั้นเพื่อที่จะทำอะไร โอเคนะ ทีนี้ I am good at เนี่ยกำลังบอกอ่าอะไรความสามารถนะ I'm good at baking pastries เนี่ยฉันอ่าฉันอบ pastry ดีนะเก่ง certain verb certain ก็คือ verb verb แบบเป๊ะๆเลยก็อย่างเมื่อกี้ Mike suggested going to the concert suggest ก็คือแนะนำ suggested going แนะนำให้ไปคอนเสิร์ตนะต่อมา certain phrases นะมีวลีโดยเฉพาะ it's no use asking มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะถามเธอนะ it's no use asking her she won't listen to you เขาไม่ฟังหรอก ส่วน infinitive เป็นไรใช้เมื่อหลังจาก adjectives นะอย่างเช่น he's too tired to play tennis เขาเหนื่อยเกินไปที่จะเล่นเทนนิส หรือเป็น verb แบบเป๊ะๆเลย อย่างเช่น don't forget to buy some milk ซึ่งอันนี้มันจะมีความพิเศษคืออย่างคำว่า forget I forget doing something แปลว่า ถ้า forget doing something แปลว่าฉันอาจจะทำไปแล้ว แต่ฉันลืมไปหมดเลยนะอย่างเมื่อวานนี้ทำอะไรไปบ้างลืมหมดละอย่างเงี้ย forget doing something แต่ว่าอ่านึกขึ้นมาได้ว่าจริง ๆ แล้วฉันต้องทำสิ่งนี้นะ แต่ฉันไม่ได้ทำอืมจะใช้ว่า forget to do เนี่ย forget to buy something don't forget to buy something อย่าลืมที่จะซื้อ milk มานะเนี่ย question words ก็ได้ อย่างเช่น they don't know what to do ฉันเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอ่ะมาจากตรงนี้ ช่วยกันเติมเรียงไปอย่างนี้เนาะ view zoom in again ประมาณนี้น่าจะเห็นหมดเนาะ yeah อ่าไล่มา จากตรงไหนดี นี่นี่แบบนึงนะ ต้องให้มัน โอเคอ่ะมาช่วยดูคำแรก Molly is good at มีคำว่า play ก็ต้องกลายเป็น
Playing.
Playing, yeah. Is good at playing the electric guitar. Yeah, good. Molly is good at playing the electric guitar. เขาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าได้ดีนะโอเค then the next, where is it? เอานี้แล้วกัน Frank Frank promised นะ promise คือสัญญา สัญญา สัญญาเราก็ต้องเป็นอนาคตเนาะ promise ว่าจะทำอะไรนะเป็นอะไรดี
อืม To phone เหรอหรือว่าอะไรอีเมล
Promise. อ่า to phone, yeah. I อ่า Frank promise promise สัญญาไปแล้วนะ promise to phone me tomorrow เขาสัญญาว่าจะโทรหาฉันพรุ่งนี้ต่อมา would you like would you like แปลว่าต้องการไหมใช่ไหมเป็นคำถาม would you like
To help.
ต้องการอ่า good. To help to help me with the cooking เนี่ยช่วยฉันทำกับข้าวเนี่ย to help me with the cooking ต่อมา I had great difficulty โอ้โหฉันมีความยุ่งยากมากเลย in in มันเป็น prepo อ่ะ
อืม
ตามหลัง prepo ต้องใช้อะไรนะ
ing เหรอ
ing อ่ะก็เลยต้องกลายเป็น
Finding.
เนี่ยอันนี้จะต้องเป็น finding เนาะนี่ difficulty in finding a good job ฉันพบความอ่าฉันมีปัญหามากเลยในการหางานดีๆนะต่อมา I was sad ฉันรู้สึกเศร้า
To hear.
อ่า to hear ฉันรู้สึกเศร้าที่ได้ยินข่าวร้ายนะที่ได้ยินข่าวร้าย to hear the bad news อืมต่อมา My baby brother is one year old อ่ามีน้องชายทารกของฉัน is อายุแค่หนึ่งขวบ and he's learning อืมแต่เขาเรียนรู้ที่จะทำอะไร
To walk.
อ่า he's learning to walk on his own อืม to walk อ่าเริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหมว่า พอครูบอกว่าที่จะปุ๊บมันคือ to เนาะ and then we really enjoy อ่า enjoy avoid admit ทำอะไร hiking คำนี้คือ hike นะ hike ก็คือปีนเขา hiking in the mountains เนี่ยที่ภูเขาเนี่ยโอเค Jack is busy.
อืม เออหนูไม่รู้อะ
อ่า busy อันนี้เขาบอกคอนเซปต์ว่าอะไรนะ ตามหลัง adjective ใช่ไหม ให้ใช้อะไร too ใช่ไหม เหมือนเมื่อกี้อะ sad ก็คือเศร้า ใช่ไหม เป็น adjective เหมือนกัน busy คือ adjective ไหม adjective นะ ก็เลยต้องเป็น Jack is busy to make a model plane อ่า ก็คือไม่สามารถ เขายุ่งมากจนไม่สามารถทำอะไรได้ เครื่องบินโมเดลนะต่อมา thank you for ตามหลัง for ปั๊บ
Waiting.
อ่า waiting อืม thank you for waiting patiently patiently patient ก็คืออดทนนะเป็นผู้ป่วยด้วย patient ผู้ป่วยต้องอดทน <laughs> patient นะ patiently อันนี้เป็น adjective นะอย่างอดทน ขอบคุณที่รออย่างอดทนนะต่อมา can you tell me how how ตามด้วยอะไร เป็น question word
How to get.
อ่า can you tell me how to get to the post office? How to get to the post office? บอกฉันได้ไหมว่าจะไปไปรษณีย์ได้ไงเนี่ยต่อมา do you agree? Agree เป็นอีกคำหนึ่ง agree เป็น verb เห็นด้วยที่จะทำอะไร
อืมไม่รู้
อ่า do you agree to นะเห็นด้วยที่จะ come อืมอ่าที่จะมา earlier to the party เห็นด้วยตกลงกัน เราคุยกันเสร็จแล้วก็ตกลงกันละ เห็นด้วยใช่ไหมที่จะมาเร็วขึ้นในงานปาร์ตี้เอ Tom keeps
เออ
imagine keep my mit อะไร
Baking หรือว่า
อ่า talking อ่า keeps talking โอ้โหเขาอันเนี้ยเขาส่งเสียงดังตลอดเวลา
Talking.
Tom keeps talking loudly in class นะเขายังคุยดังอยู่เลยในห้องเนี่ยนะโอเค ต่อไป I get used to อ่าอันนี้จริงๆแล้วอ่ะ used to มีสองแบบนะเขายังไม่ยังไม่ได้สอนการใช้ used to มันจะมีความเฉพาะของมันอยู่ ว่าถ้า used to ตามด้วย ing แปลว่าคุ้นเคย คุ้นเคยกับสิ่งนี้ แต่ถ้า used to ตามด้วย verb infinitive เนี่ย เคยส่งไป เคยส่งไปแล้ว เคยทำไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำซึ่งอันนี้เป็นไง อันนี้คุ้นเคยกับการแชร์แชร์ห้องกับคนอื่นนะแชร์แชร์ห้องกับคนอื่น คือถ้าไปเมืองนอกส่วนใหญ่ก็จะแชร์ห้องกันนะอ่ะ I get used to คุ้นเคยใช้คำว่าอ่าต้องเป็น ing นะอันนี้ I get used to sharing a room with somebody ต่อมา Would you apologize? Apologize แปลว่าขอโทษนะ Would you apologize for
อืม
จาก verb to be ปั๊บ for ตามหลัง for ส่วนใหญ่นะ เป็น ing เลยนะจำแบบนี้ไปเลยนะ be ก็เลยต้องกลายเป็น
Being.
Being rude นะ being rude ที่ทำตัวหยาบคายนะหรือว่าทำตัวไม่สุภาพนะ Would you apologize for your for being rude? ต่อมา อันนี้ yesterday เมื่อวานนี้ I helped my sister อ่าเจอคำว่า helped ปั๊บ let help make นี่
To do.
let help make remain observe see hear smell had better would return notice feel watch watch comma notice feel watch watch comma they are verb without to โอเคต้องร้องให้ถึงนะ จะรู้ว่ามันต้องไม่ใช้ to นั่นคือ
อ๋อ
do ไปเลยอ่า
อืม ดู
อ่า help my sister do her maths homework ได้ช่วยไหม ช่วยจากการบ้านเลขไหมหนูก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> หรือเปล่าโอเค ต่อมาเลี่ยมเลี่ยม seems seems อันนี้มันรู้สึก อันนี้กริยาแบบนี้แหละ เขาเรียกกริยาที่เป็น linking verb หรือว่าอะไรนะ หรือว่าที่ต้องการส่วนเติมเต็มอ่ะ เรียกว่า complement ที่บอกเมื่อกี้นะเขารู้สึกยังไง เป็นคนที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเวลาต้องการส่วนเติมเต็มกริยาตามมาจะต้องเป็น ing นะ Liam seems being excited about the school trip นะเขารู้สึกก็ได้ seem จริงๆมัน seem excited ได้เลยไม่ต้อง being excited แต่ว่าอันนี้ต้องการเน้นสภาพที่เขายังมีความตื่นเต้นอยู่เลย โอเคไหมเออ แต่ถ้า Liam seems excited ก็ได้นะเขารู้สึก ดูเหมือนว่าเขารู้สึกตื่นเต้นกับการไปทัศนศึกษาของโรงเรียนนะต่อมาอันนี้ล่ะอ่า how about เวลาที่เราถามคำแนะนำเขานะถามคำแนะนำใครว่าอยากทำอ่าเสนอใช้คำว่าเสนอ เสนอว่าทำแบบนี้ดีไหมไอ้คำว่าดีไหมของเราใช้ however how about how about เนี่ยแล้วตามด้วย about มันเป็น preposition ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นง่าย
Ing.
Ing อ่า How about watching T V first? อ่ะอ่าเราดูทีวีก่อนไหมแล้วค่อยทำอะไร and then แล้วค่อยทำ
Writing
อ่า writing อ่าอันนี้พอมันมี
Writing
and นี่ปั๊บนะ comma but and then or หน้ายังไงหลังก็อย่างนั้น ในเมื่อข้างหน้ามันเป็น watching นะอันนี้ก็จะกลายเป็น writing โอเค Are the students interested in อ่ารู้สึกสนใจในอะไร สิ่งที่โดนสนใจมันกลายเป็นคำนามละนะไม่ใช่
No.
to know in มันเป็น prepo
อ๋อ
นะนะดังนั้นตามหลัง prepo จะต้องเป็น
Ing.
อ่าตรงนี้ก็ต้องกลายเป็น knowing นะ knowing knowing more about British history อ่านักศึกษาเนี่ยสนใจนักเรียนเนี่ยสนใจมากขึ้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอังกฤษไหมนะโอเคต่อมาด้านนี้ Tell me when you are ready พร้อมที่จะทำอะไร
To start.
Yeah, good. พร้อมที่จะก็ต้องเริ่มเริ่มมา to start โอเค right คุณบอกฉัน เมื่อคุณพร้อมที่จะเริ่มนะได้ไหม ได้ไหมโอเค ต่อมา อันนี้ล่ะ I'm always the first ฉันเป็นคนดีคนแรก ที่ตอบ
To
อืม the first
To answer.
อ่า to answer to answer the question, the teacher question ฉันเป็นคนแรกที่จะตอบ แต่จริง ๆ แล้วมันมันบอกสภาพก็ได้นะว่า ฉันมักจะเป็นคนแรกที่จะตอบมันไม่ใช่ คนแรกของการตอบไปเลยก็ได้นะแล้วแต่ต่อมา Phil expects นะเพิ่งบอกไปว่า expect ก็เป็นศัพท์เฉพาะเหมือนกันที่จะต้องใช้แบบนี้เนาะว่าไงครูทำอันนี้แล้วมันไปไปโผล่ไหนเนาะเวลาครู insert in insert box มาหายหมดเลย งงมาก ต้องกลายเป็น copy สุดท้าย expect ก็ต้องอะไรเอ่ย
อืม
expect คาดหวังวางแผน To win อืมฉันคาดหวังที่จะอะไร ชนะการแข่งขัน
นะ
competition การแข่งขัน swimming ว่ายน้ำปีนี้ เย้ bravo เกิด อันนี้ครูพิมพ์ไว้ให้ แต่หนูถ้าเป็นไปได้หนูก็ต้องไปฝึกทบทวนเองด้วยนะ โอเคนะ แต่หนูถ้าได้ขนาดนี้คืออ่า advanced ละอ่าเพราะว่าศัพท์ที่โรงเรียนหนูน่าจะไม่ออกขนาดนี้นะหรือก็ไม่แน่ เพราะว่าบางทีข้อสอบประถมยากกว่ามัธยมเยอะเลย <laughs> นะ หลายโรงเรียนด้วยความที่เขาก็สอนดีอะนะ แต่แบบมันก็ไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะทำได้ขนาดนั้น โอเค and then อันนี้เรารวมแล้วนะ คราวนี้วันนี้สิ่งที่หนูจะต้องสอบในครั้งต่อไปนั่นคือเรื่องอะไร